ครับใช่ครับ
เดี๋ยวจะจับเวลาแล้วนะครับ
ครับ
ครับ
โปรโมเตอร์เนี่ยยืนอยู่ด้านหลังวันนี้บอกจะดูท่าทีก่อนถ้าเกิดให้ความร่วมมือ
ฮะ
ไม่ว่ากัน
ถ้าช่วยการบริหารจัดการเวลาอย่างดี
ไม่ว่ากัน
ไม่ว่าการแข่งตามปกติ
ครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิดเกินไปเนี่ย หรือท่านดึงเวลาให้ช้าเนี่ย
ฮะ
จะจับเวลา3 นาทีต้องเข้าไม่เข้าแพ้ฟาวทั้งคู่
ครับอย่าให้เราต้องไปเรียกทนายความมาเลยครับลำบากครับยุ่งยากครับ
ครับ
เพราะวันนี้ลูกพี่ผมยังไม่มาด้วยและอยู่ได้ครึ่งวันด้วย
มายัง
ตอนนี้มาไม่ได้คุยกับชักโครกอยู่เมื่อเช้าว่า
น่าจะพอได้ที่อ่ะ
โอ้
ครับแล้วที่ซุ้มต่างๆที่มีเสื้อแขวนไม่ว่าจะเป็นซุ้มกรกฎนาวาเพชรจีจ้า ซุ้มสิงห์ลำนางครับมีเสื้อจำหน่ายในราคาทุนครับ มาคุยกับ ผู้จัดการเสื้อได้นะครับตอนนี้ไข่ติงเนงนอนแล้วครับพี่ณรงค์อิ่มฤทัยครับ โอ้สภาพนอนไข่ติงเนงนะพี่ณรงค์แกมีความสุขเหลือเกินชีวิตแก เขาจะพายคู่ที่ 31 แต่พี่ลงบอกเที่ยวที่ไหนกูก็ไม่รู้
โอ้โห
เอาละครับดู สุพรรณีหรือว่ากรกฎซุ้มเดียวกันแหละครับวันนี้ดูสุพรรณีนาคลิ สุพรรณีนาคลิออกไปนี่แหม่ ฝีพายน่าจะวางเกมน่าดูเลยครับ นี่ครับเรือดีมีมารยาททีมงาน กราบทั้งเรือแม่ยานางแล้วก็กราบผู้ชมไปในตัว
มนหลวงพ่อทรัพย์นะแวว
ครับผม
เจอกับ สิงห์
ไกรสอน
เอานะครับ
ไม่รู้มั้งดิ
แล้ววันนี้ได้รับเกียรติจาก
แต่ไม่ใช่สิงห์บุรีนะไม่ใช่มาจากสิงห์บุรีเพราะว่าเมืองไกรสอนสิงห์บุรีนี่เขาก็เรียกว่าเมืองไกรสอน
อ๋อ ได้รับเกียรติจากใครนะคุณเอิร์ธ
วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณแผนดงชะพูครับ
เอามาใครอ่ะ
นี่แล้วนั่งอยู่ข้างหลังเนี่ยคุณแผนฟันหล่อด้วย
นายกโอเขาบอกว่ามึงอยากทำได้มึงให้เป่าหัว แต่เฮ้ยปีนี้แกทำคุมคะแนนเสียงให้ดีนะ ทำไม่ได้นะตัวใครตัวมันนะ
ทำไมจะไม่ได้ยังไงเล่า
ทำไมอ่ะ
กระหลงว่าเชื่อมเป็นหัวคะแนนตะหลวงอะ
<laughs> ไม่ใช่ดิเลือกตั้งครั้งใหญ่ก่อน ครั้งใหญ่น่ากลัวสุด
เอาเหรอ
ออกปากเองเลยนะออกมาแล้
ไม่เสียเวลาต่อการรอคอยไม่หนังกันไม่ดึงกันไม่แกงกันไม่เกี่ยงกันอย่างนี้ผายมันเว้ยไม่ร่องน้ำแดงหมนหลวงพ่อซับเอาละเว้ยขวัญชนกขวัญกนกขวัญกนกหนาวาผายกับสิงห์ไกรสอนสิงห์ไกรสอนผายบทผายเบียดผายแรงแสงน้ำมาเอาละเว้ยสิงห์ไกรสอนเกาะได้เกาะได้เกาะได้สิงห์ไกรสอนจะแสงได้ไม่ได้ไม่รู้แต่มองตามสายตาหมนหลวงพ่อซับยังหนีอยู่กนกวันนาวาจะหนีพ้นหรือไม่พ้น
ว พ้นไม่พ้นเจ็ดฝีพายชุลมุนวุ่นวายใส่กันต่อครับตัวช่วยลงน้ำแดงลงน้ำแดงลงน้ำแดงคู่นี้มันแน่นอนในเมื่อลงนั้นไว้สิงห์ไกรสอนกดไปพายเอาแล้วไว้เฮโรสารพาอีก50 เมตรสุดท้ายลูกตามสายตาหัวเรือทั้งคู่เสมอเสมอกันมาใครดีก็อยู่ใครบนใครไป
ใครดีใครอยู่ใครหมดใครไประหว่างไกรสอนกับหลวงพ่อทรัพย์พ่อทรัพย์ไกรสอนพ่อทรัพย์
ไกรสอน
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 พ่อทรัพย์
ไกรสอนเข้าเส้นชัย เฮ้ยเงียบซะมั่งมันเหนื่อยกันเลย